ท่านหลวงตาท่านเอ็นดูมากๆเลยนะครับ ท่านรักแล้วก็เอ็นดูคำหมื่นมากเลย ดูครับ
ไปคนไทยให้คนไทยให้ เอาลูกไม่ใหญ่นี่แม่ เออเอาให้เพื่อนถ่ายให้เพื่อนถ่ายให้ แม่เอาไหม ย่าย่าย่ามามา มาย่ามา ไม่จับ ไม่มีกลัวเหรอลูก ครับกลัวไม่จับค่ะ ไปเข้าห้องไปเข้าห้อง เอาถ่ายให้หน่อยค่ะ
มาพี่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 เขามาเตะข้างกันครับเขามาเตะข้างกันเออ
น้องน้องยาย่า น้องยาย่าไปสิลูก
ระวังด้วยนะคะระวังด้วยเนาะ มามาออกมาไกลๆเร็วยาย่า
มาเขามาเตะข้างคุณพวก
โมเดลเอ้ยเอ้ยเอาเข้ามายาย่ายาย่าขามาค่ะไม่เอาค่ะ โมเดลเข้ามาค่ะ เพื่อนไม่ได้จับด้วยเพื่อนไม่ได้จับเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะลูก
ครับผมครับผม
เออ
ครับให้เลยครับผมให้เลย เก็บอ่ากินกล้วยกินกล้วย โอ้ข้าวเหนียวเอาคำใหญ่เลยข้าวเหนียวคำใหญ่อ่า อ่าอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขครับผมขอบคุณครับ อ่า ครับก็มาถึงที่พักแล้วนะครับผม
ปลาทูบ้านเรา พริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูนะครับส้มตำไส้กรอกนะครับ นะ หิวแล้วหิวแล้ว
น้ำมันผม
เรา ไปดูที่พักของเรานะครับผม นี่ก็คือ คำหมื่นนะครับผม วันนี้เป็นเด็กวัดนะครับผม ดูท่านหลวงตาท่านใจดีมากๆนะครับผม ท่านใจดีมากๆเลย ท่านบอกว่าให้ตัดเอาต้นกล้วยให้คำหมื่นได้กินเลยนะครับ นี่นะครับต้นกล้วยคำหมื่น นี่นะครับป่ากล้วยเต็มไปหมดเลยนะครับดูด้านหลังนะครับ มีแต่ป่ากล้วยเลยนะครับ หลวงตาท่านให้คำหมื่นตัดกินเลยนะครับ ครับคำหมื่นดูครับโอ้ ท่านหลวงตาไม่กลัวเลยนะครับผม ท่านหลวงตาท่านเอ็นดูมากๆเลยนะครับ ท่านรักแล้วก็เอ็นดูคำหมื่นมากเลย ดูครับ วันนี้เป็นเด็กวัดนะครับผม ไปที่ไหนก็มีคนรักคนเมตตานะครับผม ครับ กินไปเรื่อย หมดแล้วก็ตัดใหม่ได้นะครับ ท่านหลวงตา
อาจารย์นั่นเลย <laughs> สัตว์อยู่อาจารย์นั่น
อิ่มแน่นอนวันนี้อิ่มแน่นอนที่พักก็ดีร่มไม้ก็ดีนะครับ ยาอาหารก็ดีเราพักที่วัดเพราะว่าเรา ชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จแบตไฟ อ่าหัวไฟเรานะครับผมไฟฉาย ชาร์จแบตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าเรา มาอยู่ที่วัดนะครับก็มีไฟฟ้า นะครับแล้วก็เจอพระอาจารย์ท่านใจดีด้วยนะครับ ให้ต้นกล้วยให้อะไรก็เหมือนกินนะครับ ครับเราแอบ ตาม ติด ชีวิตหลวงตานะครับ ผมท่าน มาแอบตัดต้นกล้วยนะครับ ผมท่าน ผมบอกว่าไม่ต้องตัดนะครับเดี๋ยวผมตัดเองนะครับ ดูครับท่านมาแอบตัดนะครับ ผมบอกว่าหมดแล้วเดี๋ยวผมจะตัดเองนะครับ ดูครับดูท่าน ท่านมาแอบตัดเองเลยนะครับ เพราะว่าเห็นคำหมื่นแล้วหลงรักนะครับ ดูครับท่านมาแอบตัดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแอบเข้าไปช่วย หลวงตาแบกนะครับ ครับผม
โอ้แม่นแต่ยากันได้ให้กินต่อมันว่างกินไว้หั่น
ครับบ่มีหรอกครับหลวงตา
เด้เด้เอาคักๆว่าปั้นเขาไปถือที่เขา เออไปถือกัน ถือกับเขานั่นล่ะถือกัน
ครับถ้าครับถ้าแม่นข้าวเหนียวถือกับข้าวนี่สิบ่
บ่กินเลย
บ่กินเลยครับผม
โอ้ เอาเอาเอา
ครับผม
บ่แม่นหลวงตาบ่ฮู้
ครับน้อยๆก็ดีแหละครับผมสั้นๆนั่นละดีครับ ครับไม่เวลาทายสิแต่ทายสะดวกนะครับ ครับกินต้นกล้วยแล้วสิทายยากๆแต่แม่นเฮาบ่ได้สับนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวใบเลี้ยงเพิ่นก็กินเองครับ โอ้อิ่มหลายเลยมื้อนี้แซ่บหลาย ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ถึกใจพระอาจารย์คักเลยทีนี้เอา เลี้ยงเอาโลดครับเลี้ยงเอาโลด มีดพี่หลอกกับเขาดีคักเนาะ โอ้ <laughs> โอ้กินให้อิ่มกินให้อิ่ม หลวงตาท่านใจดีนะครับ ทั้งสององค์เลยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ที่พักแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ ผม ให้คำหมื่นได้อิ่มในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ เราเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ